ว้าว
มาครับมื้อนี้ อ่อมหน่อหวายใส่ไก่ เบิ่งดูนี่ไก่น้อย ไก่บ่ใหญ่หรอก แล้วก็ต้มเรียบร้อย
อ่อมหน่อหวายใส่ไก่
อ่อมหน่อหวายใส่ไก่
ไก่น้อย
ไก่ตัวหนึ่ง
ไก่ตัวนึง
เบิ่งตีนมันนี่น้อย
ทำอย่างเดียวบอกมือนี่
กับเจียวเห็ดปวก
เจียวเจียวเห็ดปวกจ้ะทุกคน เพราะว่า หน้าเทศกาลเห็ดปวก ตกลงไปแล้ว นี่ก็คือนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ช่องฟิตเนาะ เอาไว้ถ้ากิน ส่วนหลายซีเอสแจ่วเด้อพี่น้องเอ้ย
ตำข้าวเบื่อก่อนนะอันดับแรกแกงอ่อมหน่อหวายสิบ่เป็นแกงนะสิเป็นอ่อม อ่อมหน่อหวายใส่ไก่
เอา ใส่น้ำยานางนำแบบ
ใส่น้ำยานางนำ
โอ้แบบใส่น้ำยานางนำเนาะ
แม่น เอาข้าวเบื่อให้มันละเอียดเลย ส่วนผสมของมันเนาะ ตะไคร้ พริก หอมแดง
อือหือใส่อย่างนั้นเลยเหรอ
ใส่อย่างนี้เลย
อือหือ
นะแถมกระเทียมอีก
บูย ตำ
ตำให้มันแหลกเลยแล้วเข้ากันให้มัน เครื่องเคียงของมันอันนี้
อื้อหือกระเด็นออกไปแล้วหนึ่งตอน
ที่มีหน่อหวาย มีเห็ด แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่
อือหือ
ใส่เครื่องใส่หม้อลงไปเลย พร้อมใส่ยานาง โอ้ น้ำไม่เยอะเอาน้ำเอาเจาะ เจียวเห็ดปวกมาดิ
อืม
นี่ได้เห็ดปวกเขาอ้อเรียบร้อยเด้ อืมอ้อแห้งเรียบร้อยเลย
แจ่วเห็ดปวกเนาะ
อืมบ่กินแกงกินหยังไทยนี่กินที่เจียว
วันนี้เรามีสองเมนูก็คือแจ่วเห็ดปวกกับ อ่อมไก่อ่ะ
ใส่ลงไปเลยเครื่องมันเราเสียบไม้แล้วก็ย่างไฟกัน พูนะกลิ่นหอมตีหูดังห่วยนี่นี่
หอมอีหลี
ใส่เข้าไปเจียวใส่หยังก็แซ่บเลยใส่แบบนี้
ตำ
โขลกให้มันละเอียดเลยเอา ใส่เห็ดปวกลงไปเลยได้ป่ะนี่ เติมพี่ชูเลย
มันจะบกกระดิ่นใส่เธอบ่
บ่ใส่อย่างไรปลาแดกหน่อยนึง
อืม
น้ำปลานิดนึง พวก ใส่หอมเลยเนาะ อือ
อืม เป็นอย่างไรคือเลีย
แซ่บ
ตับตับแท้ เติมเค็มเข้าไปอีกแล้ว
นิดนึงพอแล้วบัด
พอแล้วบ่
พอแล้ว
ว้าว เสร็จเรียบร้อย ว้าว เบิ่งทาจุดเต่าของนาง รับรองอร่อย มาจ้ะทุกคนวันนี้มาเริ่มแกง แกงหน่อหวาย ใส่สารพัดทุกอย่าง <laughs> ใส่ไก่น้อยจ้ะทุกคน บาดเดือดเข้มข้นขนาดเลย
น้ำข้าว
น้ำยานาง
น้ำยานางใส่ข้าวเบื่อใส่ข่าตะไคร้มันอย่างเนาะ เอาใส่ลงไปเลยไก่ ไก่บัวต้มโดนไก่น้อย ไก่กับหน่อหวายใส่พร้อมกันเลย
แต่แซ่บเนาะ
โอ้ยรับรองเลยสูตรนี้ดิ ที่ว่าเด็ดเลยนะใส่ อ่อมไก่ใส่หน่อหวายนี่ อืมไก่น้อยตัวนึงพอดีเลย
ใส่ปลาร้าลงไป
ปลาร้าเฮาแซ่บอย่างนี้เลยเนาะ ขาดบ่ได้ก็ใส่ตามใจชอบเลยเด้อ แล้วก็เกลือ ส่วนผสมเรามีสามอย่างแค่นี้ พอเลยแซ่บ แกงไก่ใส่หวาย แกงไก่ใส่หวายคุณนะ โอ้ย สุดยอด ตามด้วยเห็ด
เสร็จเรียบร้อยแกงไก่
แกงไก่ใส่หวายใส่เห็ด
เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน
แบบบานๆไปเลยลองดูนี่โอ้ย
ถ้าแต่คนมากินเท่านั้นบาดนี้
เมนูที่สุดยอดที่สุดเลย
กินข้าวตะเวนเลยจ้ะวันนี้ทำเสร็จแล้วก็กินเลย
อ่อมหวาย
เออทำเสร็จแล้วก็กินเลย
ใส่ไก่โอ้ย
นี่ก็มีไข่พะโล้เด็กๆด้วย อื้อหือ รัด
น่ากินมากเลย
น่ากินอยู่นะ อู้
น่ากินมากเลยนะ
วับวูแจ่วเห็ดปวก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แกงหวายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพุ่นผักแกมเพิ่นอิตาเวต ผักกระถิน
ดินบัว
อือหือบาดนี้ กินข้าวแต่เช้า เออกินข้าวแต่หัวเว้นเลยจ้าวันนี้ มาจ้ะทุกคนวันนี้มากินนำกันเด้อ